เอาครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแท็บ Neverdry นะครับนะฮะเยอะมากเลยครับที่น้องๆนะครับทักกันเข้ามาว่าพี่ครับช่วยสอนผมแอร์หน่อยครับทำยังไงผมถึงจะบินได้ครับผมอยากแอร์ครับผมจะบอกเลยว่าเทคนิคการแอร์นะครับมันไม่ยากเลยครับผมแค่คุณพกความกล้ามา แล้วมาหัดลองครับที่บึงสองเสาอย่าง Neverdry ครับเราจะมีเทคนิคง่ายๆให้ทุกคนนะครับสามารถแอร์ได้อย่างกับมือโปรเลยครับผมเทคนิคจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับผมสิ่งที่ผมเห็นบ่อยมากนะครับสำหรับน้องๆที่มาหัดแอร์กันและแอร์ไม่สำเร็จนะครับนั่นก็คือนะฮะเราน้องๆโฟกัสกับการฉีกครับฉีกมาแรงมากแรงมากแรงที่สุดในชีวิตของเขาครับและเขาเอาแผ่นกลับมา และเขาก็กระโดดแบบนี้ครับซึ่งทำแบบนี้ครับมันไม่ใช่การแอร์แน่นอนนะครับ เทคนิคที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นนะครับนะฮะให้เรานะครับฉีกมาแค่เบาๆครับเบาๆครับเมื่อถึงจุดที่เราจะแอร์นะครับให้เราเอนหลังทำมุมประมาณ 60 องศาประมาณนี้ครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการวุชขาหน้าลงอย่างนี้ครับให้แผ่นจมน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วเขี่ยออกข้างแบบนี้ครับเนี่ยฮะจะเป็นเทคนิคการแอร์ครับผม นะฮะสำหรับเทคนิคในการแอร์นะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแอร์คือการกดน้ำครับอย่าไปฉีกน้ำแรงนะครับผมถ้าเราฉีกน้ำด้วยความรุนแรงนะครับแบบตั้งใจฉีกน้ำจนหลังติดน้ำเนี่ยครับน้ำมันจะแข็งมากจนทำให้เรานะครับไม่สามารถจะ กดหรือเบรกน้ำได้นะครับให้เราฉีกน้ำแบบแค่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับก่อนที่เราจะขึ้น take air นะครับ ทำขาหน้าสบายๆครับให้น้ำหนักส่วนใหญ่อยู่ไปทางขาหลังนะครับขาหน้าเบาๆนิดนึงครับจะทำให้เราเบรกน้ำได้ง่ายนะครับผมฉีกประมาณนี้ครับขาหน้าเบาๆนะครับน้ำหนักอยู่ขาหลังเยอะนี่เป็นท่าเตรียมการกดแอร์ที่ถูกต้องครับครับและสำหรับคนที่อยากจะมาหัดแอร์นะครับผมเราจะทำการช็อตเชือกให้นะครับสังเกตว่าเชือกเนี่ยครับจะสั้นกว่าปกติเยอะเลยนะครับทำให้องศาในการแอร์เนี่ยสูงขึ้นนะครับง่ายต่อการเรียนรู้ครับผมและถ้าเกิดเราพลาดตกลงมาเนี่ยครับก็จะทำให้เรานะฮะเจ็บตัวน้อยลงด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอยากหัดแอร์มาที่นี่เลยครับ Neverdry ครับผม Let's go.